สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ Back Channel สิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับน้องอะไรเอ่ย
น้องดุ๊กครับ
น้อง
น้องดุ๊ก
ดุ๊กนะครับน้องดุ๊กนะครับผม
ครับ
โอเค วันนี้จะมารีวิวรถน้องดุ๊กนะครับ ก็คือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับผม นี่นะฮะ วันนี้ก็แวะมารับสติกเกอร์ Back Channel สิบเจ็ด ไปนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาด้วยใช่ไหมฮะ นี่เพื่อนๆหลบอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับนะ เพื่อนๆอ่าแนะนำรถเพื่อนๆด้วย มี อาร์ สาม กับ อ่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอรีวิวรถน้องดุ๊กก่อนละกันเนาะนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ยังไม่เคยรีวิวลงช่องผมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถามเรื่องข้อมูลเบื้องต้นก่อนสำหรับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ราคาเราถ้าตัวนี้ซื้อสดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แล้วเราซื้อเป็นซื้อผ่อนซื้อดาวยังไงไหมฮะ
ซื้อสดนะครับ
อ๋อ เราซื้อสดเลย โอเคนะครับ ราคาก็นะฮะ โอเคนะ ผมว่าราคาไม่ถึงกับแพงมากนะครับ ตัวนี้กี่ซีซีครับ
เป็นสามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซี
สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี นะครับผมก็จะเทียบเท่ากับตัว อาร์ สาม เนาะ
เครื่องเดียวกันเลยครับ
พูดพูดถึงว่าเออมันก็คือเครื่องเดียวกันแต่แต่ตัว อาร์ สาม จะเป็นทรงสปอร์ต แต่ถ้าตัว เอ็ม ที ศูนย์ สาม นี้จะเป็นทรง naked นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายนอกของอ่าตัวรถกันก่อนนะฮะนะฮะลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ผมว่าก็ทำออกมาได้โฉบเฉี่ยวดีนะนะครับ ดูรูปทรงแล้วแบบว่าเพียวผิวๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับผมโอเค แต่เท่าที่ดูคือยังเดิมๆอยู่นะ เท่าที่เห็นยังเดิมอยู่ไม่ได้ปรับแต่งอะไร ก็มีแค่ท้ายสั้นเท่านั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูสตาร์ทรถหน่อยแล้วกันเนาะว่าหน้าปัดเขาเป็นยังไงตัวนี้นี่ฮะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม หน้าปัดเขาก็ประมาณนี้ บอกมีบอกเกียร์ด้วยไหมฮะ
มีครับนี่ตรงนี้ครับ
อ๋อมีบอกเกียร์ด้วยก็เหมือน อาร์ สาม เนาะ อาร์ สาม ก็จะมีบอกเกียร์ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับโอเค แล้วก็มีบอกรอบทริปบอกอะไรด้วยนะฮะเนี่ยฮะทริป
ครับ
มีกี่ทริปอะครับ
มีก็ อันนี้ทริปรวมครับ
อันนี้ทริปรวมครับผม
อันนี้ก็ทริปหนึ่ง
ทริปหนึ่ง
ทริปสอง
ทริปสอง
แล้วก็อันนี้ก็
โอเค
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นค่าเฉลี่ยอะไรหรือเปล่า น้ำมันหรือเปล่า
ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
โอเคนะครับ
แล้วก็ นี่เป็นกิโลลิตรครับ
กิโลต่อลิตรโอเค
ครับ นี่ก็เป็น น่าจะกิโลลิตรเหมือนกันนะครับ
ไอ้นี้มี shift light เหมือนกันไหมเหมือนอาร์
มีครับ
สามเหมือนกันนะเออเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยฮะก็คือมันก็ถ้าเกิดเกินรอบมันก็จะขึ้นเป็นไฟอะไรประมาณนี้นะไฟกระพริบไฟไฟแดงอะไรก็แล้วแต่ที่จะเซตไว้นะครับ
ไฟกระพริบครับ
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นเนาะของ Yamaha นะครับผมว่าหน้าปัดเขาจะมีเรื่องของอ่าบอกเกียร์นะครับ แล้วก็มี shift light นะอย่าง Honda นี่ไม่มีนะครับ
ครับ
นะครับ ก็ต้องต้องกะเอาอะไรเงี้ยต้องใช้ความเคยชินเอา
ครับ
โอเคครับผมเออโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูนะฮะผมอยากฟังเสียงรถเดิมๆท่อเดิมๆเสียงดังดีไหมนะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นเสียงเดิมๆนะครับผม อ่าฮะก็ไม่ถึงกับดังนะ
ครับดัง
ผมว่าถ้าไปเปลี่ยนท่อหน่อยก็น่าจะโอเคนะครับเนี่ยฮะก็เดิมๆก็เสียงค่อนข้างที่จะ
นุ่ม
ไม่ดังนุ่มๆนะเดี๋ยวลองเบิ้ลเบิ้ลรอบนิดนึงฮะ โอเคก็ทั่วไปนะครับเพราะว่าเดิมๆเขาก็มีมาตรฐานไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลอยู่แล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวน้องดุ๊กสูงเท่าไหร่ครับผมเผื่อมี
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้านะฮะกับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ลองคล่อมรถให้หน่อยฮะ เนี่ยฮะก็ขาถึงสบายๆนะครับร้อยหกสิบห้า นะครับก็ถือว่า ขับขี่ได้สบายนะ
ครับ
นะครับก็ประเมินไปว่าถ้าสูงร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับ
เศษเศษร้อยหกสิบบวกบวกนี้ก็น่าจะขี่ตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ได้สบายๆ
ได้
นะครับผมเพราะว่ามีหลายคนนะก็เข้ามาถามนะครับว่าเอ๊ะพี่รุ่นนี้สูงเท่านี้จะขี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็ก็ถือว่าขี่สบายๆนะครับเพราะว่าไม่ถึงกับสูงมากครับเท่าที่ผมคล่อมดูพวก Yamaha อาร์ สาม อ่าแล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์ สาม แล้วก็พวกหนึ่งร้อยห้าสิบพวกนี้จะไม่ไม่ถึงกับสูงมากนะครับก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบต้นๆก็สามารถขับขี่ได้แล้ว
ได้เหมือนกันครับ
นะครับ ใช่โอเคอ่ะครับเดี๋ยวลงจากรถเลย นะครับ อ่าครับก็ แล้วก็อ่าถามต่อถามต่อไอ้ตัวนี้เราเติมน้ำมันเป็นอะไรฮะเก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าหนึ่งครับ
อ๋อเป็นเก้าหนึ่งทำไมถึงเลือกเติมเก้าหนึ่งครับ
ครับ ก็ ในศูนย์มันเติมให้อย่างนี้อยู่แล้วครับ ก็จะเปลี่ยนเก้าห้าครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้เราออกมาได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ออกยังไม่ถึงปีห้าหกเดือนครับ
อ๋อห้าเดือนแต่เราเติมเก้าหนึ่งมาตลอดเลย
ครับ
อ๋อแล้วเพื่อนล่ะเพื่อนเพื่อนเติมอะไรกันบ้าง อาร์ สาม
เก้าห้าครับแก๊สโซฮอล์เก้าห้าครับ
เติม เก้าห้าแล้วเราล่ะเก้าห้าเหมือนกันอ่าเห็นไหมทำไมมีข้อแตกต่างแล้วนะครับคิดว่าเก้าหนึ่งกับเก้าห้ามันมีความแตกต่างไหม
เก้าห้าน่าจะแรงกว่า
เก้าห้าจะแรงกว่านะเพราะเนื่องจากเครื่องอ่าตัวน้ำมันมันมันบริสุทธิ์กว่านะครับเออแล้วทำไมเราเลือกเก้าหนึ่งล่ะมีมีเหตุผลไหม
มันดี ก็ศูนย์มันบอกเติมให้อย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็เลยก็เลยนั้นแต่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับก็ขับได้
มันเติมได้หมดครับเก้าห้าเก้าหนึ่งมันเติมผสมกันได้
อ๋อก็เติมได้โอเคแต่ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่คนจะเลือกเก้าห้านะส่วนใหญ่นะผมใช้คำนี้นะครับแต่ก็เก้าหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ ได้เหมือนกันครับ
โอเคนะครับ นะอ่าถามอีกนิดนึง
ครับ
ข้อดีข้อเสียรุ่นนี้
ก็ ดีอะครับมันก็สบายครับขี่ไปไหนไกลๆมันก็สบายแต่ ข้อเสียมันจะร้อนร้อนขาเราใส่ขาสั้น
อ่าข้อดีการสรุปให้นะครับเพราะเนื่องจากเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับข้อดีก็คือขับขี่ง่ายในเมืองขับง่ายสบาย
ครับ สบายครับในเมืองเนี่ยขับง่าย
ครับข้อเสียคือร้อนใช่ไหมฮะเพราะว่าหม้อน้ำมันจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะฮะ
ร้อนร้อน
นี่นะครับผมอ่าก็อาจจะมีความร้อนนะเนื่องจากว่ามันก็ระบายความร้อนออก ออกมาด้านข้างครับเวลาขี่ก็จริงๆแล้วอย่างเรื่องรุ่นผมเอง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ กับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อน
นะฮะก็ด้วยกับด้วยความที่ว่าอากาศบ้านเรามันร้อนด้วยมันก็เลยส่งผลให้ความร้อนมันอุณหภูมิมันสูงไว
ครับ
นะครับโอเคอนาคตอ่าถามอนาคตว่าเราจะอัพ ซี ซี ไหม
อัพครับ
อัพเป็นตัวไหนดีครับ
ว่าจะเป็น ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ครับ
เป็น ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับผมนั่นคืออนาคตที่คิดว่าจะอัพนะครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องดุ๊กมาก ๆที่มารับสติกเกอร์
ครับครับ
แล้วก็รีวิวเจ้า YAMAHA MT ศูนย์ สาม วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ